กินข้าวกินข้าววัน กินข้าววันเทียบปั๊บ
เฮ็ดตอบปลาทอด
เห็บตอบค่ะวะเนี่ย
หนังกว้าง ปลาทอดเที่ยววัน บ้านน่ะ
เห็บตอบอ่อง
ต้องออก
อ่องยอดมะขามยอดส้มแกงยอดยางดอก
แล้วผมจ้าง
ถูกขวัญ
ส้มขวัญ นายลงกินเห็บตอบจอมนายลอยปังไหนค่ะวะเนี่ย
เหลือน้ายเออ
แค่ละ
เหลือน้าก็ลง
ใครกินนะวะเนี่ย อืมหูขี้กันก้า <laughs> เห็บตอบลบปาก
ใส่ทุ่มควันนะ
นับตัวงานเนี่ยกูปีงปอกแล้ว
อืมมันหนึ่งปีหนึ่งปอกนั่นนะมันเปลืองหนึ่งปีหนึ่งปอกนะกาวะกะ
กะ
กาเตกาวะ
นับตัวงาน
นี่ร้อยห้าสิบน่ะ
อือ อ๋อหนึ่งลิตรร้อยห้าสิบเนี่ยฮะ
นี่ร้อยห้าสิบน่ะ
มาเลยไปเจอไปข้อ
น่าจะเป็นข้าวเหนียวหุงว่าข้าวเจ้าเนี่ย
กาเตกาวะพี่น้องเขา
อืม
ปานอะไรอ่ะ
ไรเนื้อหมูหนึ่งโลนั่น
อืม
ของหวาน
บางก็
หวานหวานอ่ะ
หวานจ้ะ
มันเดือดหนักเขาจอกกำเนิด
<laughs> ตุบติบตุบตับเนี่ยแตกใส่ในปากได้เลือดไปเจ้านั่น
อืม
หายนะ
เปิ้นพาแล้วมันกินเฮ็ดนะนะใครกินเฮ็บตอบไหนรู้กำสามสี่หวยอ่ะ
ผมน้ำผมลึกลึก
<laughs> เฮ็บ เฮ็บตอบอ่องเนี่ยน่ะ
ไม่ชอบออก
เฮ็บตอบอ่องส้มขวัญค่ะวะนะ
ปลาทอดนะ ปลาไม่เจ็ดเฮ็ดหมูจุ่มอ่ะมันเป็นล้างมือ
ปลาทอด
อืมเริ่มยังก็
อืม
เกี่ยวอะไรเออ
อืม
เกี่ยวอะไรเนาะ ฝนลงก็ได้ตกแข็งยาว
ตุ๊กค่ะ ข้าวจะพักตัวให้ออกแล้ว
เฮ็บตัวห้อยออก เฮ็บตัวห้อยเนี่ยก็มาแถวก็ตีให้กินติ๊กๆล่ะ
เรากินไม่ว่างอ่ะ
มาขายยาวเลยสวย แล้วก็ได้ใช่ไหม มันก็ได้เลย
อีกก็
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
หมอขนาดนี้
<laughs> เยี่ยมนะวะเฮ็บตบอ่องนะ อืมเสียงคมปโมแตบในธรรมดานะมีเขียวเกี้ยวหางผางมันเนาะ <laughs> บางอัน
มันเที่ยวไหนอ่ะจับคุกจับจับ
ป้องหนุ่ม
ฮะ
เขาบอกโค้ยถึงเหนียวเนี่ย
ยังอยู่
ป้องหนุ่มได้แค่นหวานนั่นน่ะ
อ่า
อืมก็
อืม
สองนี่เลยป่ะลง ก็เหมือนกับลงอ่ะ
มันก็เหมียกันลง
เสียงแล้วว่า
อืมจังเลย
เสียงกินดิดิ
เดี๋ยวอ๋อ เดี๋ยวมันคือยัง ไม่อย่างไรมัว
จ้านายหลง
เขาตามเกี่ยวเกี่ยวฮะหวานของเกียง
ตั้งใจกินตั้งเสียลายนะเมียไหน
อืมจะเจียวอ่ะ
ก็มาเจ้ากินดีๆก็มากำเสียงเยอะเออ ในมอมีแทงนำนะคะกินดีๆค่ะ
ก็มันอัน
กินกับมันอันวะกินกับลายหวยเต็มได้วะ เหมือนในนั้นเตะๆวะ เหมือนที่บนโลงอ่ะ พวกกองกับตักลายหวยตบปันมือ ปันกินลายหวยกินกับหวยอ่ะ การอ่ะวะ
การอะไรน่ะ อืมอืม
กินกับหวยแต่
เอามันเกี่ยวเกี่ยวหันเจอเลย
อืม
เลือกเอาหวยหวยอันนั้นเออหวยหนุ่มๆหวยเล็กๆนั่นเออไปเอาหวยใหญ่นั่นเลยใครเก๋ไปเออหวยใหญ่นั่น
ท่านไปจะผ่านมา
ว่าผ่ามันหวานมันครบตุ๊บตับเลย
มันก็ตุ๊บตับตับ
อืม
ตึกเจ้าหวยใหญ่นั่นน่ะ
แต่หวานทำมันใหญ่ๆนะมันหนุ่ม
อืม
มันลงมามันเขียว
เดี๋ยวเจ้าหวยใหญ่แล้วล่าหวยใหญ่นั่นได้มันใครเก๋ไว้นะ นี่ตบมาครบมาตบตบแตบๆน่ะ
หวานอ่ะ ก็ไม่หวาน
หวานเตะ <laughs> หวานนะหวานนะ ไปกัดเตยกัดพุทธแทงแล้วกัดพุทธอาจจะถูกให้ในไกล
ได้
เรียบร้อยแล้วก็มันเหลืองอ่ะ
อืม
ไม่สูงกูก็ค่ะพี่น้องเขาค่ะ ปูลอยก็น่ายลอยปังน่ายลอยลงกินข้าวไม่สูงค่ะ
ไม่สูงครับไม่สูงครับ
ไม่สูงค่าไม่สูงค่า